ครับนี่เป็นสวนนะครับ หลังจากได้ทำการตัดหญ้าออกแล้ว โล่งครับ โล่งสวยงามสะอาด นี่ก็กำลังให้น้ำอยู่พอดีนะครับ มินิสปริงเกอร์ ท่อ ยี่สิบ มิล ต้นพวกนี้ลงดินประมาณ แปด เดือนนะครับ ชุดนี้ แปด เดือน ทางด้านนู้นก็เล็กหน่อย เพราะลงทีหลังครับ กิ่งใบก็เจริญงอกงามดีครับ เขียว ปุ๋ยใช้ปุ๋ยปกตินะครับ ไม่มีปุ๋ยพิเศษ ช่วงนี้กำลังเน้นเร่งต้นก็ใช้เป็นตัวหน้าสูงนิดนึง ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ หรืออาจจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้ ตอนนี้คนงานกำลังดูแลอยู่ครับ เห็นไวๆนั่นคนงานครับ จ้างมา นี่ก็ออกลูกกันปะปลายครับ เป็นฤดูของมัน กิ่งไหนที่ว่าต้องเอาออกก็เสียดายก็ตอนมันนะครับ ตอนไว้เก็บไว้ เผื่อจะซ่อมแซมต้นที่ตายหรือว่า ใครสนใจก็ขายกันไปตามเรื่องตามราวครับ พอได้กินขนม พันธุ์นี้ทนแคนเกอร์ได้ดีนะครับ ไม่เป็นเลย วันก่อนรูปที่ผมลงให้ตอนนี้เข้าสีแล้วครับ ลูกใหญ่ อ่ะ หลุดเลย เป็นเรื่องครับ คนงานไม่พอใจครับ ทำลูกหลุดครับ ลูกนี้ประมาณกี่บาทครับ ถ้าขายครับ สี่บาทด้วยครับต้นดกซะด้วยครับ ไปเด็ดซะแล้วออกลูกกันทั่วไปปะไปครับ ความดกคงไม่ต้องพูดถึงครับ ปีหน้าคงจะดกกว่านี้ครับ เพราะปีนี้มันปีแรกที่ว่าจะไว้ลูก ช่วงก่อนก็ทั้งตอนทั้งตัดทั้งเล็มครับ เพื่อขยายให้มันพอดีกับสวน ตอนนี้ก็ออกทั่วไป นี่ก็เป็นพวงครับ ว่าไปตามเรื่องตามราว เพราะมะนาวก็ออกลูกเป็นพวงอยู่แล้วครับ นี่กิ่งที่เราไว้กับใกล้กับต้นมาก ช่วงดินมากเกินไปครับ เวลาลูกมามันจะห้อยอย่างเงี้ยครับ ควรจะเอาออกไหม เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งสะสมของโรคหรือแมลงได้ก็ให้น้ำต้นก็ดูสดชื่นนะ เขียว ที่เห็นนี่ไม่พิจิตรหนึ่งนะครับเป็นอีกพันหนึ่ง ทนแคงเกอร์ใช้ได้เลยไม่เป็นเลยตั้งแต่ปลูกมาเจ้าของสวนชอบมากครับ นี่ก็ออกลูกครับ อ่ะพวงนี้ดกดีจริงๆ ประมาณหน้าร้อนนี่คงจะได้ขายอะราคาดี ถ้าติดดอกออกผลช่วงนี้ก็ พอดีเมษา มีนาเมษาก็ได้ขายครับ พิจิตรหนึ่งจะปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกันครับทั้งตัดทั้งเล็ม เพื่อขยายพันธุ์ให้มันพอดีกับสวน พิจิตรหนึ่งจะปลูกนานกว่านะครับเพราะว่า เอามาลงตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เนื่องจากพื้นที่เรา ปลูกระยะชิดนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องใช้กิ่งพันธุ์มากเป็นพิเศษ คนงานขยันดีมากครับ นี่ก็น่าชื่นใจครับออกลูกกัน ตูมตามตูมตาม ที่ต้นเล็กก็มีนะครับเพราะว่าเพิ่งมาลงทีหลัง ส่วนมากก็มีสองอย่างครับตอนกับชำ พูดได้ครับพูดได้ ปลูกระยะชิดนะครับ ต้นห่างกันสองเมตร อันนี้ระหว่างต้นนะครับต้น สองเมตร ระหว่างต้น ห ระหว่างแถวนะครับ สี่เมตร ช่องทางเดินนี่สองเมตรครับ สองเมตร สองเมตรเป็นสี่เมตร ลูกฟูกผมยกยกสูงนะครับ ก็เกือบเมตรหนึ่ง มีบางแถวก็ยุบตัวบ้างก็เหลือประมาณสักแปดสิบ ก็โอเคอยู่ครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้รากมันจมน้ำครับ เผื่อฝนตกลงมาก็ทำให้ น้ำเนี่ยระบายได้เร็ว ทำให้โรครากเน่าเนี่ย จะไม่เกิดตามมา ก็ลำบากช่วงแรกนิดนึงครับที่ว่าต้องยกลูกฟูกหน่อย ทำไรน้อง น้อง ทำไรครับ ยิงนะถามให้พูด ลองดูลูกมะนาวผมนะ กำลังเป็นพวงใช่ นี่จะขายได้กี่บาทเป็นลูกเนี้ย นี่ช่วงนี้เท่าสามบาทไหมครับสองบาทสามบาทสองบาท สองบาท
บาทกว่า บาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ พอดีช่วงนี้ อ๋อลายมันเข้าพอดีฮะก็เลยลายนิดนึง ปลูกไว้หลายพันครับ แป้นลำไพแป้นพวงตาฮิติ แป้นจริยา แจ่มจำรัดพิจิตรหนึ่ง การปลูกระยะชิดทำให้เรา สามารถลงได้หลากหลายสายพันธุ์ขึ้นครับ กำลังเจริญเติบโตดีครับเราจะให้ปุ๋ยทุกเดือน ใบเขียวเข้ม